น้อง สบายดีสุขุทุกคนข้างนี้นะพ่อหรือเปล่า
ไปอีกนี่กอง
เอามาใส่มันเต็มก่อนติ
อีหยังเฮ็ดอยู่
ซ้ำนี้แล้ว น้ำได้เฮ้ย
อืม เต้งว่าแห้งกูเฮือนเต้งอยู่นะ
แห้งกว่าแล้วเนาะ
เฮือนน้ำผัดกันเปิดแห้งผัดอันนั้นเนาะเฮ้ย
โอ้
สบายดีพี่น้อง
เพื่อน เพื่อนมันแห้งได้เลย
เงินเจ้าแห้งไหมครับ
อ่า
ก็เปิดแห้งผัดได้อยากตายกับ
อยู่เฮือนคอยนะ
ฮะ
อันนี้แห้งกว่า
อยู่เฮือนซีอยู่บ้านซีนะแห้ง
บ่แห้งเกิน
เฮ้ยปืดแล้วพี่น้อง
ไปดี
บ่าวกัปตันแม่บ่าวเทินซาจอยพากันหาบน้ำแต่เศร้าผู้กับ
รอดตายพี่น้องเอ้ย เขาน่ะออกมาวังเทียง
ฟังเที่ยงนี้
แต่อีแม่นะเศร้า
เออ
ถ้านี่หาก็มาจากกรุงเทพ
อีแม่เขาเมื่อแล้วเมื่อว่าเลยเมื่อว่าสุพังก็เลยว่า
เออ
เออเดี๋ยวจะออกมาหาซอยว่ะ มาเทพื้นโบแมนในใส่น้ำของหน่อยๆ
ในห้องแล้วแล้วบอกในห้อง
หาเขาได้นะตอนไหนกอง
หาบนะ
เออ
พี่น้องหาบ
หาบจักชัวได้ที่เก็บเงินละบาท ถ้าแม่สิหาบนี่ก็สิหาบ
<laughs> อี เขาคืนมากว่าอ้าวไปหานี่มันก็สิ
หามา
ฮอดสองทุ่มมันก็สิบ่แล้วดอกว่ะ น้ำหักกระเปงมาบ่ประมาณหานาทีนี่ได้บ่ ประมาณหานาทีนี่แหละพี่น้อง แต่เช้าอันหา สามโมงหรือเพิ่นพากันหาบเอา อืมหาบคู่ก็จะรู้จะรออยู่ ก็เลยขอซื้อน้ำนำโรงเรียนเพิ่นเนาะ
สวัสดีป้าลุง
น้องเอ
อีแม่มาละ
ได้สุขสบายดี
สบายดี
คนมาหาน้ำซอยซะจ่อยพี่น้องตามแม่ลูกซุเพิ่น
เออ
เฮ้ยบักเสี่ยวมันก็บ่ฮ้องมันมาหาน้ำซอย
ไป
บักเสี่ยวไก่ <laughs> ผัวใจเลยสะผัวน่ะเด้สะน่ะ
หายเงียบ
อืม บ่แล้วคือบรรดาผัวหลายแท้
ให้อีนี่มา
เออตัวแทนบ่นี่
อ่า
ตัวแทนมาก็บ่ได้หาซ้ำเนาะ
ให้ตัวแทนนี่ได้มามาผัดได้น้ำได้ซับ
มาได้เมื่อ
อืม
บ่
เมื่อโลด กูหาบแล้วแล้ว มามึงมายังอีดาวไหวอย่าให้อีดาวอีกแล้ว
หากะหากะมาจากกรุงเทพเนาะ
เออ
อืม มากับมาแต่ห้องเฮ็ดเนาะ
หลายลูกครับ
โอ้ยแม่กันแล้ว กูเห็นอยู่เพื่อนแม่ เอาซื้อแรมกินน้ำ
ฮะ
ซื้อแรม
อยากกินกะแลม ห้วยค่าน้ำกับท่านละจ่ายอยากกินกะแลมเอาจอกห้าบาทเอาโลดให้จอกห้าบาท
ให้สร้างก็ต้อง
จอกห้าบาทเออ
เออมันจะคันสิบบาทนี้มันสิเบิดหลาย
แรมแรมแรม
<laughs> เงินบ่หลาย
มันหลายคนวะ
<laughs> บ่หลายคน
เอาถ่ายรถเป็นสิ
เงินห้าพันบ่หลายเด้
เดี๋ยวมาหลาย
เอาซื้ออะไรนี่น้ำใส่น้ำแข็ง เบิดเลย
เอาเลยมีจัก
เอาเลยเอาเลยจอกละฮะ
สร้างคนพร้อม
สั่งก็โอ้ยสั่งนะไปซื้อเอาเอ็มร้อยที่มาให้เขาเจ้า
จอกละห้าบาท
แล้วเธอ
เอามา
มีหนึ่งสองสาม
เจ้าก็ไปซื้อเอาหาเอ็มร้อย เจ้าคนสั่ง
หนึ่งสองสาม
สาม
กินน้ำกันแล้วนะสิเป็นหยัง
สี่ห้า
เขาแล้วก็งงและร้อยวันพันปีเฮาบ่โทรมีแต่มีแต่ขับรถลงไปอย่างเดียว
หกเจ็ดแปด เก้า สิบต้นจอยต่างจากคนเจ็ดสิบ
เออ
สาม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 
สองสิบสาม
สร้างแล้วนะ
สิบสาม
สั่งสิกินเตียนเนี่ย
เก้าสิบสาม
เอาอีกหน่อยก็ได้
ว่าไปซื้อเอาเอ็มร้อยแล้ว
สิบสามจอกละห้าบาทสิบสามคน
สิบสามคน
คนกับพ่อ สร้างเอาอีกหน่อยก็
สั่งอะไรออกกินเดี๋ยวสู้เลย
เออ เจ้าได้เท่าไหร่เอาเจ้านั่นเด้
เฮ้อบ่กิน
เออบ่กินเราชิ้นเด้ บ่กิน
อีอาติดอี
บ่กินกันยังแปลกแล้วนะอะไร
เฮ้ย บ่แม่นนั่นผู้ชายกระแลมกับบ่แม่นนั่น
โอ้ย
ผู้เดียวกันนะบ่เออผู้ขายได้เงินเฮานี่เมื่อวันศุกร์ว่านัดให้มาขายนะคือบ่ได้มา
เออ เอออัน
เออ
ผัวผัวใหม่สะจอยนะ เอามากะมาเฮือนในเฮือนสะจอยแต่ว่านี่เนาะไปใช่เลย
อัน เออ
อ๋อ
เขาเจ้าถามว่านัดอันคนมาขายกะแลมคือบ่ได้มา
เอาไว้ได้เดี๋ยว แถมหลัง
อ่ะของใครแนมมั้งครับ
อ่ะแม่อีจะอัน
ไปเอาแม่แม่เฒ่ากระแลมนะ
ห้าบาทตัวนี้นะ
จ้า
โอ้ยจะหล่ออยู่เนาะ
เหมือนที่แท้มันลายแท้ลายบ่ได้เดี๋ยวแตกเด้อ
ก็เลยใส่จนบาน
ผู้สะจอยแลนมาติบเขา
ผู้เดียวกันที่ไปขายในห้างนั่นน่ะ
เออเดียวกัน
<laughs>
อืม
ห้อยห้างก่อยที่แล้วเลย สิมันก็บ่เห็นแล้วบาด
มีแต่รอของลงแล้วบ่
มาจ่ายเด้อมาจ่ายเด้อ
มาจ่ายแม่จอย
สั่งกินสั่งกินเลยได้ เออเออเออจ่าย แกะงางนี่น้องแกะงาง
อืม จกเงินมาเดี๋ยวใส่กระเป๋าหน่อยจักมีเงินหรือบ่
อืม บ่มีหอดเงิน เงินบ่มีหอดซื้อน้ำแข็ง
กินเยอะ บ้าแซ่บเยอะ ข้าวหมูปลาอยู่
มาบ่ได้เวียกแถมยังบ่ปาก อี
ไอ้แก๊ปไอ้แก๊ป
อ่ะนี่
นับบังเด้อ
อารมณ์เงา
ไปสิเอามาเอาแม่นี่เอาแม่นะสาว
จอย
เอาครบแล้วนี่จักจอก
จอยแม่
เอาแม่จอย
มีห้าหนึ่งสองสาม
เอาทำไม
เอาโลดจอย
แม่เอ้ยเมื่อย
กูเลี้ยงเฮ้ย
เออตักได้กระเทยได้ตักเลย
กูบ่ได้ให้มึงจ่ายเงินหรอกอีไทย <laughs> มึงดูมันยานเสีย <laughs> บ่เอาเท่าไรน่ะ
อืม สิบบาท เก้าบาท
ได้ดูกับ
สามสิบ
เอาเอาเอา
สี่ จักบาท
จักบาท
ห้าบุไรหรอก
สามสิบห้าสามสิบห้าบาท
สามสิบห้า
สามสิบห้าวะ
นี่ลายรถนี่ลายรถนี่
แถมตลอดตัวนี้
แถมไปเลยนะ
เออแถมไปเลยตัวนี้
ลายรถนี่ เอาลายเอาเองรถ
ตัวนี้สามสิบห้า
กำลังไปซื้อเอ็มร้อยมาพี่น้อง มาให้สร้าง
เมื่อยเหมือนจะตาย
ไปอย่างไรเฮ้ย เมื่อยยังจะไปลม
คุณหาบ คุณหาบแต่มื้อเช้านี่
เองนะมาหาผู้เจ้าเนี่ยได้ช่องเที่ยว
เออ
ในช่องเที่ยวแล้วบัดนี้มันเต็มที่เขาพอท่านได้เอาเขาได้บัดนี้
เออ
บาดนี้รอบเทศนี่แล้วมาหาเจ๊ที่แม่จะเที่ยวแล้วบาดนี้เป็นชิปเป็นชิปไป
<laughs> นับนับบ่ได้เลย
เออนอนพูนเมื่อเออ
โอ้จิบจิบจ่อยไอ้ซ้ำนี่นะ
ไปมาไปอี
เออ
ได้มาแล้ว
บ่ได้อันนั้นละก็เมื่อ
เอาไปหายเลย
อ่าได้มาครับ
อาจารย์ก็มาหาคือกัน
โอ้ ว้าวโอ้ ใจมากแต่เราเป็นว่ากูเป็น
เมื่อคืนนี้สจอยมาบอกข่าว
โมฮู้ซ้ำนะ มันน่ากระโทรไปแล้วก็ขึ้นมาโลด บอกว่าเทเฮือนละโทรบอกเด้อ
เต็มเลยบ่นี่
ไปเลยมัน บ่ให้ มันได้ เข้ามา เรื่องเลย
เฮ้ยใคร
นี่แล้วเฮาก็เป่งได้มันแล้วก็สิมาแน่นี่แหละพี่น้อง การหามนะโอ้ยมันบ่ไหวดอกมันแดดกับปานนี้ อันนี้มีหยังเฮาก็ช่วยเหลือกันไป อันใส่ได้เลย ได้ในโรงเรียนเพิ่น มันซะจ้อยก็มีอยู่แต่มันไกลเฮาย้านมันบ่ฮอด เฮาก็เลยเอาที่ใกล้สุดโลด จังสบายเนาะ คือสิคือแล้วแหละบัดนี้เฮือนเพิ่นก็มาเทื่อหน้านี่ก็ แล้วไปหลายเท่าแล้วบัดนี้เนาะ แล้วบ่มื้อนี้ เทนี่ อ๋อแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าแล้วมื้อนี้ เพิ่นก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วคือกันเนาะเพิ่นก็มีหลายงานหม้องเฮ็ด เฮ็ดงานหั้นงานนี้ พอบ่หินนี่ ห้องสาวจ่อยน่ะเทแล้วแล้วพี่น้อง เทแต่ห้องสาวจ่อยออกมา แล้วก็ ข้างนอกเทออกมาเรื่อยๆ รุดอีกแล้ว <laughs> หัวเลยหัวเลย คือแข็ง
เอาถึงน้ำเด้
น้ำถืกบ่ เออเชียร์เลยเด้อนี่
เลย
เออน้ำถืกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อ่า
นะ อืมคมแข็งน่ะ อืม
สูบจะบ่เข้าเนาะ หาบหาบแต่ยังโมงน้ำนะ อันนี้ก็แม่นบ่
เช้าแปดโมงผม
ปาโตทุบใส่กันเบิ่งดูปาโต มันถืกน้ำเนาะ
ตาเลย
<laughs> ลบก่อนพี่น้องลบก่อน ก่อนดินสิปลิว
คนนี้
แล้วแล้วแต่ว่าในห้องเจ้านะ
จะเลย
เทแล้วแล้ว ไปช่องมึงก่อน เออ แล้วแล้วพี่น้อง เทเรียบร้อย จักจักหาบทั้งหมดนะหาบนะ
บ่ได้นับ
เป็นร้อยบ่
เออ
ตั้งแต่ เจ้าจ้อยเพิ่นหาบแต่แปดเก้าโมงพู้นพี่น้องที่แท้นะเพิ่นสั่งไปลงน้ำป่าแล้ว แต่ป้าก็คือบ่เห็นเว้าหยังเพิ่นว่านะป้าได้ยินแต่ว่า เดี๋ยวสิหาบเองอิหยังนี่แหละป้าเว้าให้ฟังนะ แล้วก็โทรลงไปเฮาก็บ่ฮู้เนาะสมพอจังบ่เห็นแล้วก็โทรลงไปให้ มาหาน้ำซอยแต่เฮามาแล้ว เฮาไปขอซื้อน้ำนำ โรงเรียน มาเปิดใช้หาบนี่มันแดดมันร้อนพี่น้องเอ้ย ไปขอซื้อนำเพิ่นสองร้อยเนาะสองร้อยบาท ถือว่า เพิ่นก็ใจดีอยู่ขอซื้อสองร้อยบาทพอได้ มาเปิดใช้มันยังเร็วเนาะ ผ่อนแรงเราไปนำ ถ้าซั้นมันสิโอ้บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยคันหาบนะเขาเบากับโก้และเขาบ่าวเทินแล้วก็แม่เพิ่นมาหาบแต่เช้าผู้เพิ่นคิดบ่ออกเพิ่นว่าก็แม่นซื้อแล้วก็แล้วเออคันแม่นขอน้ำโรงเรียนขอซื้อน้ำโรงเรียนแล้วก็แล้วอันนี้พากันหาบพู้นแหละน้องหม้องเราเคยไปหาบกับสาวจ่อยตอนนั้นน่ะแต่ตอนนั้นมันบ่ได้ใช้น้ำหลายเนาะเราก็เลยไปหาบก็คนละสองสามหาบก็เต็มอันนี้ติหาบอยู่หมดมื้อโหมันบ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ยหาบก็หาบขึ้นโนนผัดแดดก็เลยขอซื้อน้ำมาเป่งใส่ซะจั่งสบายแป๊บเดียวก็แล้วเนาะบ่แม่นว่าแป๊บเดียวดอกแต่ว่าไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำเราก็ซื้อมาใส่ก็ไคแหน่นี่แหละในโรงเรียนนี่น้ำของเราซื้อมาใกล้ๆอิหยังน้ำคือบ่ไหลอีกเลยหลุดอีกแล้ว
น้ำมันรูดบอกนะ
บ่ไหลบ่โอ้ยมันอยู่สูงบ่จัก
<laughs>
ตัวมันพับ
แม่มันพับบ่จัก
เจ้าพ่อหรือเปล่า
เป่งใส่กระพุ้ยเป่งใส่หยังไว้เนาะพี่น้องบ่ต้องกามจั่งสบายบาดนี้สิเฮ็ดแนวใดต่อสาวจ่อยเทพื้นแล้วนี่
ประตูแล้วจะบัดประตู
มีแล้วบานประตูน่ะ
สร้างแล้ว
สร้างแล้วบ่
มันแห้งคักสิมาใส่บ้านให้
เออว่ามันแห้งคักจั่งสิมาใส่บานเนาะ
อืม
เพิ่นว่าบัดเฮ็ดเทพื้นแล้วก็สิใส่บานประตูพี่น้องใส่บานประตูแล้วก็สิหยุดซะก่อนเนาะคันมีเงินก็สิสาบต่อสาบนี่เด้สาบทางนอกนี่ทางในน่ะสาบแล้วยังเหลือแต่ทางนอกคันมีเงินก็สาบทางนอกต่อสาบทางนอกต่อแล้วก็ขึ้นได้พี่น้องเอ้ยเดือนหกเพิ่นก็สิขึ้นเนาะเดือนหกก็ขึ้นขึ้นได้สบาย
ใครจึงมาบ้ากันใครจึงมาบ้ากันจ่อละมามึงใหญ่กูจะบอกถามนะเคยหรอนั่นเคยหรอนั่น
อือฮึ
กูจะเอาสายยางบ่แล้วกูบ่ได้ไปหาได้ป่ะ
มันสิพออยู่บ่หินนี่
ถ้าแม่นอยู่เพื่อนได้ถ้าแม่นได้อยู่เพื่อนจอย
พอนี่เล่มบ่
ยันพ่อเล็บแลบอยู่
เออมันไกลเนาะ
อันนี้ได้เขาอยู่ไสสารนี่นะ
ได้ ได้
มองเพื่อนจอยคือกัน
บ่ได้ญี่ปุ่นยังว่าเขาต่อมันมาเด้เขาต่อต่อซีมาเดี๋ยว
จากแล้วคันเปิดในเฮือนซะจ้อยก็อาจสิแห้งก็บ่จักเนาะ
ซ้ำกันนั่นแหละ
เนาะ
เขาว่าได้เขาอยู่พูนอ่ะมันก็แรงดันมันอันเดียวกัน
แหน่
เออ
ได้แห่งใกล้ของห้องจอย
ป๊าด
ว้าย
แกออกนะครับ
ดู แสดงว่าเราผิดแผนแล้ว
ฮะ
<laughs> ผิดแผนแล้วได้ไกลก็
ได้ ได้ บ่ย่านนั้นย่านแต่สายยางบ่ถึงให้จอย
เออยันสายยางบ่พอแหละ
ถึง มันหลายสายอยู่
เสียเวลาต่ออีกใช้ยางเหมือนต่อง่ายอีก
อืม อันนี้แหละมันสิแล้วเลย
ยางบาดยางตีหลอกตีโหลดอีก
<laughs>
จะมาผัดดุด มาเฮีย
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คันเพิ่นเฮ็ดแนวใดเราสิมาถ่ายให้เบิ่งแหละคันเพิ่นมีหยังให้ช่วยก็แต่เพิ่นก็ เดลิเวอรี่โทรไปหาเราคือเก่า บางทีเราก็ขึ้นมาเห็นเนาะ แต่มื้อนี้เพิ่นก็บอกอยู่แต่ประสานงานกันบ่เข้าใจกันปานใด บ่เป็นหยังเนาะมือใหม่ยังมี ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี